สวัสดีครับ เจอกับรถขุดบุรีรัมย์ครับผมสุรัตน์รถขุดบุรีรัมย์ครับตอนนี้ทางทิศใต้ตอนนี้ครับ เป็นสัมปทานทาง10 ล้อไปแล้วครับ เพราะว่าวิ่งทีละร่องลึกแล้วครับ6 ล้อไม่กล้ามาวิ่งด้วยแล้วตอนนี้ แต่วิ่งไกลครับผม6 ล้อก็ใส่วิ่งไปทางทิศตะวันออกแทนครับ แต่ว่าสับรถมาเอากับ รถขุดทาง10 ล้อครับมันได้ครับ แต่นี้10 ล้อเนี่ยคือต้องวิ่งย้ำทางเดิมนะครับตอนนี้ ไม่ย้ำไม่ได้ครับ พอสุ่มสี่สุ่มห้าไปเจอเนิร์ดอีกก็เหมือนเดิมครับ ยาก ชมกันต่อครับ กับ10 ล้อ ฮีโน่ครับเครื่อง240ครับ2 เพลาคันนี้ ดูครับเขาต้องวิ่ง คือต้องวิ่งทางเดียวแล้วครับวิ่งร่องเดิมครับ พี่แกไป ได้ครับก็คือปล่อยมาเรื่อยๆครับแล้วก็มาเร่งทางขึ้นเอาทีเดียว นี่มาแล้วครับเหยียบร่องเดิมครับ6 ล้อไม่กล้าเล่นด้วยแล้วตอนนี้6 ล้อหนีแล้วครับ หนีฝั่งนู้นหมดแล้ว หนีไปขึ้นทางทิศตะวันออก นี่มาแล้วครับมาแล้ว มาแล้วครับ ทางขึ้นก็ สบายครับแต่ห้ามมีดินหล่นลงครับถ้าหล่นลงนิดเดียวก็ สไลด์ลื่นได้ ลั่นเอาวนเบาๆ ไปแล้วครับ นิ่มๆไปเลยครับ ไป ต่อครับ เสือเอครับเสือเอออกมาแล้ว วิ่งได้สบายครับสายทางนี้ทางนู้นจะติดนิดนึง ครับออกไปคันหนึ่งละ คันนู้นจอสอง เสือเจ็ดครับเสือเจ็ด ดำซิ่งมีแต่วัยรุ่นครับ เย็นๆไม่ได้แล้วครับ จีบแต่สาวกันครับจีบกันทั้งวัน ครับ ตอนนี้ตั้งหลักรอรถลงมาสวนกันครับ ออกไป2เสือบีกับเสือเอครับ ตอนนี้คือ ใครวิ่งสับได้คนนั้นได้เที่ยวครับไม่ใช่ว่าจะไปรออยู่คันเดียว ถ้ารออยู่คันเดียวก็เอาไปครับเขา18อีกคน22ก็พูดไม่ได้ครับผมเรื่องนี้ ตามสะดวกครับผม เราอยู่กันแบบสบายๆ อยู่กันแบบพึ่งพาครับ นี่ครับเสือดมครับ เสือพ่อลูกอ่อนครับ แต่ว่าแม่ลูกอ่อนเป็นเสือดุครับแต่นี่พ่อลูกอ่อนเป็น เสือมีความรับผิดชอบครับ เสือลูกมาเลี้ยง เลี้ยงในรถเลี้ยงในบ่อ ครับ เลี้ยงในบ่อโตขึ้นหนูจะเป็นกบครับ ดิฟไม่ได้กล่าวไว้ครับกล่าวไว้เอง เสือหามก็ออกไปแล้วครับเสือหามรถแรงชอบมากเลยครับนี่ คำพูดคำจาครับ <laughs> ไม่ได้ชอบรถนะครับชอบคำพูดคำจาเขา